PEA ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาและต่อยอดงานต่างๆ ทางด้านเทคโนโลยี ด้านบริการ เรียกว่าอะไรที่ทำให้ผู้ใช้ไฟได้รับความสะดวก ความสบายอกสบายใจ PEA ไม่เคยหยุดคิด หยุดทำ จนล่าสุดนะคะ PEA ก็ได้รับอีกหนึ่งรางวัลก็คือ รางวัลสำนักงานสีเขียวค่ะ จากนั้นไปร่วมชื่นชมกับอีกหนึ่งกิจกรรมที่ PEA ร่วมให้การสนับสนุน มูลนิธิป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด ไปติดตามกันค่ะ
ผู้ว่าการรับโล่จากนายกรัฐมนตรี PEA คว้ารางวัลสำนักงานสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบโล่พร้อมเกียรติบัตรรางวัลสำนักงานสีเขียว หรือ Green Office ในระดับทองหรือดีเยี่ยม เนื่องในวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยนายนำชัยหล่อวัฒนตระกูลผู้ว่าการ PEA เข้ารับโล่รางวัล ณ อาคาร Impact Forum ศูนย์การแสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี สืบเนื่องจากกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดงานวันสิ่งแวดล้อมไทย และวันอาสาสมัคร พิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องาน เมืองสะอาดคนในชาติมีสุข เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ แปดสิบเจ็ด พรรษา ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อร่วมรณรงค์สร้างวินัยในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง สำหรับสำนักงานของ PEA ที่ได้รับรางวัลสำนักงานสีเขียวในระดับทองดีเยี่ยม จำนวน สี่ สำนักงาน คือ PEA จังหวัดบุรีรัมย์ PEA สาขาอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร PEA สาขาย่อยอำเภอสวนแตงจังหวัดสุพรรณบุรี และคลังพัสดุอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี